ยูริ ติลมอง กองกลางตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้เผยเรื่องอนาคตของตัวเอง ยืนยันจะพิจารณาสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดและทุกข้อเสนอที่มีเข้ามา ติลมองกลายเป็นหัวใจสำคัญของเลสเตอร์นับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโก โดยสัญญาฉบับปัจจุบันยังเหลืออายุอีก 2 ปี หรือจะอยู่ในถิ่น King Power Stadium ไปจนถึงสิ้นปี 2023 ทำให้สโมสรทำงานอย่างหนักในการต่อสัญญาฉบับใหม่ ท่ามกลางความสนใจจากยักษ์ใหญ่หลายทีม อาทิเช่นบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด ลิเวอร์พูล และแมนยูไนเต็ด ไม่มีความคืบหน้าใดๆจริงๆ ผมเปิดรับทุกอย่าง ตลาดซื้อขายเพิ่งปิดทำการลงไป แต่ผมต้องการมีทางเลือกในการตัดสินใจให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ ตราบใดที่ผมยังอยู่ที่นี่ ผมจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อสโมสร ผมทำเช่นนั้นเสมอมา แต่ผมจะทำให้มากขึ้นกว่านี้ สถานการณ์เรื่องสัญญาเป็นเพียงแค่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในวงการลูกหนัง มันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ มีการเจรจาเกิดขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าผมกำลังจะเซ็นสัญญา แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะไม่เซ็น คุณจะต้องรอดูกัน กองกลางทีมชาติเบลเยียมวัย 24 ปีกล่าว เลสเตอร์ซิตี้มีคิวเปิดรังเลสเตอร์ซิตี้สเตเดียมรับการมาเยือนของนาโปลีในศึกยูโรปาลีกคืนวันพฤหัสที่ 16 กันยายนนี้เวลา 2 นาฬิกา เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับยอดทีมฟอร์มแรงจากอิตาลีทีมนี้ให้มากขึ้น ลูเซโน สปัลเลตติ ความหวังใหม่ของทีม เทรนเนอร์วัย 62 ปีเข้ามาคุมทัพนาโปลีตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เขามีประสบการณ์คุมทีมในบ้านเกิดเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็เคยออกไปคุมทีมต่างแดนกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนานถึง 5 ปี ผลงานที่โดดเด่นคือการพาโรม่าคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย และซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาในช่วงปี 2006 ถึง 2008 จากผลงานนี้ทำให้สปาเลตติรับตำแหน่งกุนซือยอดเยี่ยมของกัลโช่ซีเรียอา 2 สมัยติดต่อกัน จากนั้นสปาเลตติเลือกไปรัสเซียเพื่อคุมเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ก่อนจะพาทีมคว้าแชมป์รัสเซียพรีเมียร์ลีกในปี 2010 และ 2012 เช่นเดียวกับรัสเซียนคัพในปี 2010 และรัสเซียซูเปอร์คัพในปี 2011 กุนซือรายนี้กลับสู่บ้านเกิดในปี 2016 ด้วยการกลับมาคุมโรม่า แต่ครั้งนี้สปาเลตติมีปัญหากับฟรานเชสโก โซติ ดาวเตะกัปตันทีม ทำให้เขาตัดสินใจยกเลิกสัญญากับทีมทันทีเมื่อจบซีซั่น ทั้งๆที่พาโรม่าคว้ารองแชมป์เซเรียอาในปีนั้น อินเตอร์มิลานตัดสินใจแต่งตั้งสปาเลตติต่อทันที โดยฤดูกาลแรกเขาพาทีมคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ 6 ปี ก่อนที่ปีต่อมาผลงานจะ drop ลงไป แต่สุดท้ายก็ยังพาทีมไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ หลังจากว่างงาน 2 ปีสปาเลตติก็ได้กลับมาคุมทีมนาโปลีจนถึงทุกวันนี้ ผลงานระดับยุโรป ในช่วงหลายปีหลังมานี้นาโปลีนับเป็นขาประจำของบอลยุโรปเสมอ แต่ความสำเร็จเดียวที่พวกเขาได้รับในเวทีระดับทวีปคือแชมป์ยูฟ่าคัพในปี 89 คนที่ยิงประตูชัยในวันนั้นคือดิเอโก มาราโดน่า ซีซั่นล่าสุดนั้น นาโปลีลงเล่นในยูโรปาลีกก่อนคว้าแชมป์กลุ่มได้สำเร็จ แต่ว่าในรอบ 32 ทีมสุดท้าย พวกเขาพลิกพ่ายให้กับกรานาดาตกรอบแบบพลิกล็อกพอสมควร ผู้เล่นตัวหลัก สตาร์เด่นของทีมคือลอเรนโซ เอนซิเย่ผู้เป็นกัปตันทีมคนปัจจุบัน และเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติอิตาลี ชุดแชมป์ยูโร 2020 นอกจากนี้ในทีมชาติชุดนี้ยังมีโจวานนี่ ดิลอเรนโซ และอเล็กซ์ เมเรสอีกด้วย อีกหนึ่งนักเตะสำคัญคือคาลิดู คูลิบาลี กองหลังทีมชาติเซเนกัลที่ตกเป็นข่าวกับยักษ์ใหญ่ในยุโรปมาตลอดหลายปี เช่นเดียวกับดิสมอร์เทนที่เคยเล่นในอังกฤษ และเพื่อนร่วมชาติของยูริเตลมอง รวมไปถึงทิโมธี คาสตานเย่ เออร์วิง โรซาโน ตัวรุกทีมชาติเม็กซิโกก็เป็นอีกคนที่น่าจับตาไม่น้อย หลังซีซั่นก่อนยิงไป 15 ประตูจากทุกรายการ จนเป็นรองดาวซัลโวของทีมต่อจากอินซิเย่ที่ซัดไป 19 ลูก ปิดท้ายกันที่ดาวรุ่งอย่างวิกเตอร์ โอซิมเฮนที่พวกเขาใช้เงินมหาศาลที่ซื้อมาจากลีลเมื่อปีก่อน โดยดาวเตะชาวไนจีเรียนได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นแข้งระดับเวิลด์คลาสคนต่อไปของทวีปแอฟริกา และนี่คือคู่แข่งสุดหินของเลสเตอร์ในเกมแรกของศึกยูโรปาลีกฤดูกาลนี้